อาจารย์ครับเขาบอกว่าการกล่าวตักบีรพร้อมกับอิหม่ามเลยเนี่ยอาจารย์นะจะได้จะใช้ได้ไหม ละหมาดเป็นมะมุม
ครับ
นะอิหม่ามตักบีรแล้วก็อิหม่ามตักตักบีรพร้อมอิหม่ามเลย จะได้ไหมอาจารย์อย่างเงี้ยอืมนะตักบีรพร้อมกับอิหม่าม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัดไม่ได้นะ
ครับ
นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านบอกและท่านปฏิบัติให้ดูเนี่ยเพราะโดยปกติท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะละหมาดเป็นอิหม่ามอยู่แล้ว
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
หลังจากที่ละหมาดไปแล้วเนี่ยนะครับเพียงแค่อ่านกุรอานควบคู่ไปกับท่านรอซูลุลลอฮ์รอซูลยังดุเลย
ครับ
แล้วนี่ไปเข้าพิธีละหมาดพร้อมกันเลยกับอิหม่ามนี่น่าน่าโดนดุกว่า
อืม
นะโดยโดยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนามาจุอิลัลอิมามุลิยุตัมมะบิ บอกว่า อิหม่ามเนี่ยที่ถูกแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ เป็นเป็นอิหม่ามนำละหมาดเนี่ยก็เพื่อให้คนอื่นคนที่เป็นมะมุมได้ตาม ไม่ได้ให้ทำแซงไม่ได้ทำประกบควบคู่กันไป นะรอซูลจึงบอกฟะลาตัคตะลิฟูอะลัยฮิฟะลาตัคตะลิฟูอะลัยฮิในชะเราะห์ก็แบบฟะลาตัสบิกูฮุพวกหลายอย่าแซงอิหม่ามอย่านำหน้าอิหม่าม ฉะนั้นคนที่เป็นมะมุมเนี่ยมุกตะดอหรือนัยยะของเขาก็คือต้องทำตามเท่านั้นฉะนั้นคำว่าตามเนี่ยแสดงว่าไม่ได้พร้อมกันเพราะถ้าพร้อมกันไม่ตามกันนะหรือถ้าแซงนำหน้าอิหม่ามยังไม่ทันตักเบรเลยอิหม่ามแค่ยืนพอจะยกมือปุ๊บเรายกมือปั๊บอัลลอฮฺอักบัรเข้าละหมาดไปแล้วอันนี้อันนี้ไม่ซ้อเลยไม่ซ้อเลยนะครับส่วนกรณีการพร้อมกับอิหม่ามเนี่ยอันนี้ยังเป็นประเด็นถกเถียงแต่ว่าทัศนะที่มีน้ำหนักแล้วก็เป็นที่ยอมรับโดยกว้างขวางแล้วก็ส่วนใหญ่เลยก็คือถือว่าใช้ไม่ได้นะครับเพราะเราซูลสั่งอิซากับบะรอฟะกับบิรูอิหม่ามตักเบรให้เรียบร้อยแล้วค่อยๆตักเบร
อืม ครับ
อิซารอกะฟัรก็อิหม่ามลงรุกัวให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วค่อยลงอิซาซะญะดะฟัสยุดูอิหม่ามลงสุญูดให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วค่อยลงไม่ใช่พออิหม่ามรุกัวปุ๊บแล้วก็ลงไปถึงพร้อมกันเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะเจตนาของการทำตามก็คือต้องทำในภายหลังแต่ว่าอย่าทิ้งห่างจนกระทั่งเกินสองรุกล นะอันนี้อันนี้คือคำความหมายของคำว่ามุตตาบะอะห์ฉะนั้นมุวาฟะกอฮ์ทำพร้อมกันเลยใช้ไม่ได้
ครับ
นะมุซาบะกอฮ์ทำแซงอิหม่ามเลยก็ไม่ได้ต้องทำแบบมุตตาบะห์ก็คืออิหม่ามทำแล้วเราก็ลงตามไปอิหม่ามเงยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเราก็เงยตามขึ้นมาโดยการ ฟังจากเสียงอะไรครับเราฟังจากเสียงการตักบีรเพื่อเปลี่ยนแปลงท่าทางอิริยาบถเนี่ยอันนี้อันนี้คือหลักการศาสนาแต่ถ้าหากว่าเราปุ๊บไปเลยเนี่ยแสดงว่าอิหม่ามยังไม่ตักบีรเลยเราขึ้นแล้วเพราะอิหม่ามจะตักบีรเมื่อมีการเคลื่อนไหวนะครับ
ครับอ่า
วัลลอฮุตะอาลาอาลัม